วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทาง
ครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Bird Bird สบายสบายเอาละครับ วันนี้เราโชคดีมากมาเจอคุณโบนะครับ รอบที่แล้วได้ข่าวว่าได้ไปที่งาน Misty Mountain สองพันสิบสาม มาด้วย วันนี้เรามาฟังความเห็นของคุณโบกันนะครับ แล้วก็ดูกันว่าคุณโบคิดอย่างไรบ้าง กับศิลปินก็แล้วแต่หรืออาแนวแนวเพลงที่เราได้เลือกมาในงาน Misty Mountain สองพันสิบสี่ รอบนี้ สวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ ก็รอบที่แล้วได้ไปมานะคะ ก็คือคอนเสิร์ตท่ามกลางธรรมชาติฟินมากเลยค่ะ นักร้องก็โอเคมากเลยค่ะ ปีนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ปีที่แล้วได้สนุกกับปาร์ตี้โฟมไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วครับเป็นยังเป็นยังไงบ้างครับ ปีนี้กะว่าจะไปกับใครเอ่ย
อ๋อ ไปกับเพื่อนค่ะ
โอเคครับ
ปีนี้มีศิลปินคนโปรดคนไหนบ้างคะในสี่วงนี้ที่ชอบมาก
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> เอาใหม่ใช่ค่ะ
ชอบทั้งสี่วงเลยใช่ไหม <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณโบครับ สวัสดีครับ
ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง
Hello there. We are here with the amazing Spider-Man. We are here just to see what he thinks about Misty Mountain twenty fourteen. Let's hear from him.
All right. Well, thank you guys for having me. Um, I went last year and it was uh, very good fun. I had the uh, big foam cannons and the uh, superstars that came and did the show, and also the magic show last year was pretty good.
Yeah, I love the music show last year too.
It was awesome.
What about this year, uh, Mister Spider-Man? Um, we are on the fourth of May this year. Would you be able able to make it, or is there anything that um yeah make you you know tell other friends and yeah bring other people here?
Absolutely. I am totally going to be there. It's um, it was very fun last year, and this year is going to be even more fun because as, as I can tell, every year is a different year, and every year you get better and better. I'm going to tell all my friends as much as I can to get here to Misty Mountain Show two thousand fourteen.
Wow, that is pretty awesome, right? All right, thank you very much, Mister Um, Spider-Man, and um,
No problem. Anytime.
we'll see Spider-Man there. Thank you, guys.
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุก
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาเจอกับพี่อีกคนนึงนะคะ ที่ได้ทราบข่าวมา พี่เขาได้ไปงาน Misty Mountain ปีที่แล้วมานะคะ ซึ่งปามี่กับป๊อปแครี่มา ตอนนี้ได้อยู่กับพี่เขาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ที่รักค่ะ
ค่ะได้ทราบว่าปีที่แล้วก็ไปมาเป็นไงบ้างคะ
ไปมาค่ะก็สนุกค่ะบรรยากาศดีฝนตกนิดๆแต่ก็โอเคก็
อ๋อ
ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะบรรยากาศดีมาก
ค่ะแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าปีนี้จะไปอีกไหมคะ
ไปแน่นอนค่ะเพราะว่าวงมาสักขนาดนี้จะไม่ไปได้ไง
เอ่ออยากทราบว่าชอบวงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ Getsunova ค่ะชอบมาก
เออร้องเพลงได้ไหมขอสัก
ก็ได้อยู่นะแต่ว่าไม่ร้องอะ
<laughs> แล้วปีนี้อยากไปมากหรือเปล่าคะ
ค่ะไปอยากไปมากเลย
แล้วมีเพื่อนๆหลายคนอยากไปไหม
ก็มีค่ะมีค่ะก็นัดกับเพื่อนๆไว้อยู่
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เอิญจะให้เป็นโปรโมชั่นสำหรับพี่เขาที่เป็นลูกค้าเก่าเรานะคะ ที่ไปปีที่แล้ว
จริงเหรอคะ
เอิญให้บัตรฟรีหนึ่งใบเลยค่ะ
โอเคดีมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบัตรเลยค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วยงามโอ้จันทราดวงดาราส่องลงมา
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับสองสาวพริตตี้นางแบบเราเป็น เอ็ม ซี นะคะ ของนครศรีธรรมราชเรานะคะสองสาวนี้ก็คือ
เชอรี่ค่ะ
หงฟ้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะสัมภาษณ์ทั้งสองคนว่างาน Misty Mountain ทั้งสองคนมีความรู้สึกและความคิดยังไงบ้างกับงานนี้
โอ้โห อยากไปมากนะคะ หงเนี่ยยังยังให้ถือไว้
มาก
<laughs> นะคะ ก็ยังคุยอยู่กับหงเนี่ยค่ะว่าเดี๋ยวต้องไปแน่ๆนะคะ
ค่ะ
หง
ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เพื่อนค่ะ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ยังไม่เห็นป้ายนะคะ ก็ ก็รู้สึกว่าอยากจะไป เพราะว่าศิลปินที่มาค่ะ เพราะว่าเป็นศิลปินที่ชอบหมดเลย
โอเค งั้นขอถามหงหงฟ้าหน่อยนะคะว่าในสี่วงใหญ่นี้ชอบศิลปินคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ ชอบ Musketeers ค่ะเพราะว่าชอบเพลงแค่คุณค่ะ <laughs>
โอ้ อ่า มีความลึกซึ้งกับเพลงนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แต่ยังหาไม่ได้นะ ยังหาแค่คุณไม่ได้
งั้นสาวสวยคนนี้นะคะ คุณเชอรี่ชอบวงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อะ
ชอบเอ่อนี่ค่ะวัชราวลี
ค่ะ สามารถร้องเพลงได้สักหนึ่งเพลงไหมให้แฟนๆได้ฟัง
ร้องได้ค่ะแน่นอนแฟนคลับวัชราวลี
โอเค ได้เลยค่ะ ขอสักหนึ่งเพลงเอาสั้น
ร้อง เพลงอะไรเดีย ลูกอม ลูกอมจะมีเพียงเธอ
โอเค
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก เอาพอ <laughs> เดี๋ยวไปแน่นอนบัตรหกร้อยบาทเอง
โอ้ยเก่งมาก ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเป็นโฆษณาดูได้ไหมคะว่าไหนๆก็เป็น เอ็ม ซี แล้วก็ลองดู ช่วยโปรโมทให้เราหน่อย
อ่ะลองดูนะคะ ค่ะนะคะกับในส่วนของคอนเสิร์ตนะคะมีหลายวงมากนะคะ ชอบวงไหนนะคะ ก็ไปกันได้ที่หนำไพวันบรรยากาศนี้เยี่ยมมากนะคะ กับเพลงที่เอ่อเรียกได้ว่าฟินเข้ากับบรรยากาศเลิศมากค่ะ
อ่าของความมีอะไรอีกไหมคะขอฝากไว้
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปฟินกันที่หนำไพวันนะคะ วันที่ สี่ห้า นี้เจอกันแน่นอนกับศิลปินที่คุณชอบแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนนะคะ ให้ติดตามผลงานทั้งสองคนไว้เป็น เอ็มซี
ค่ะ
พริตตี้นางแบบแล้วก็
ได้ค่ะ ฟรีแลนซ์ต่างๆเลยนะคะ
มีอะไร โอเคติดต่อได้นะคะสองคนขอบคุณเชอรี่กับหงฟ้ามากค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
บ๊ายบาย
ใจจะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปอง
องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หน สิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน และในตอนสุดท้าย